ครับ ของที่ทยอยเดินมาตามไหล่ทางบนเนินเขาช่องทางกันมา เขาก็จะเอามาทยอยเอาไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีชาวบ้านมาเอามอเตอร์ไซค์มาคอยรับสิ่งของเข้าไปในหมู่บ้านอีกทีหนึ่ง ไปแล้ว อันนี้ก็ไปขนถ่ายจากจุดที่ตั้งอาหารและน้ำ ณ เต็นท์ครึ่งทาง โดยเดินเข้าป่าละ ได้มาแล้วเขาก็จะมาส่งให้กับชาวบ้านตรงนี้ โดยใช้มอเตอร์ไซค์ขนเข้าอีกทีนะครับ เส้นทางที่เข้าหมู่บ้าน ช่วงนี้ไม่มีอะไรละ ไม่ดิน เป็นทางที่ดีขึ้น นะครับ ในเส้นทางเข้าหมู่บ้าน เป็นทางลาดชัน ดูคนเดินละ สูงมาก ทางลาดชัน นี่ครับ เขาก็ ชาวบ้านก็มีมอเตอร์ไซค์ ช่วงที่จะเข้าหมู่บ้าน ก็ใส่มอเตอร์ไซค์ทยอยเข้าไปแทนการเดิน แต่ช่วงนี้ก็มีต้นไม้ดินถล่มลงมา ต้องเปิดเส้นทางเล็กๆ เพื่อให้มอเตอร์ไซค์ผ่านลำเลียงสิ่งของที่ท่านได้บริจาคกันมาซับน้ำตาชาวบ้านที่นี่ครับ ก็จะเห็นร่องรอยดินสไลด์ถล่มตลอดระยะทางที่เดินเท้าเข้ามานะฮะ ตรงนู้นก็มี นี่เดินผ่านมาละ นี่ครับ ลำบากมาก รถไม่สามารถเข้ามาได้ ทางตรงนี้น่ากลัวนะครับ รถยนต์เข้ามานี่น่าจะไม่ปลอดภัยละ ไม่ปลอดภัย รถยนต์เข้ามาไม่ได้ เพราะตรงนี้ไหล่ทางดินสไลด์ลงไปลึกเลยครับ นู่นเหวอยู่ข้างล่างนะฮะ ลึกๆ น่ากลัว น่ากลัว เนี่ยดินสไลด์จากข้างบนลงมา เห็นไหมครับ ดินสไลด์ลงมา ตรงนี้ไหล่ทางนี่ดินสไลด์ลงไปนะ ทางนี่ใช้ได้ครึ่งหนึ่ง เป็นทางปุลาดปูน ครับ ทางหมู่บ้าน ตอนนี้ก็เป็นทางลง ลงชันมาก ก็มีรถมอเตอร์ไซค์มารอรับขนถ่ายอาหารและน้ำดื่ม หมู่บ้านนี้ที่นี่อ่ะเป็นหมู่บ้านที่อยู่ในซอกเขาจริงๆ เลยครับ ธรรมชาติเขาสมบูรณ์ 100% ฮะ ทางขึ้นออกจากหมู่บ้านชันมาก ชาวบ้านกำลังทยอยมานะฮะ นำอาหารมาครับ ชาวบ้านกำลังทยอยเข้ามา ขนถ่ายกันเป็นทอดๆๆ มานะ มาขึ้นมอเตอร์ไซค์ตรงนี้เป็นจุดรับอาหารที่ท่านบริจาคมาฮะ ธารน้ำใจของท่าน มาซับน้ำตาชาวบ้านแล้ว มาถึงปากทางเข้าหมู่บ้านแล้วครับเนี่ย ยังเป็นทางชันลงไปนะ
บอกนะ เดี๋ยวไปส่ง
อะไรนะ ขอบคุณหลายๆ ไปแล้วครับชาวบ้าน โอ้ อันนี้ก็พังลงมาแล้ว แต่ดูที่นี่น่าอยู่มาก เป็นธรรมชาติมาก อยู่ในซอกเขาหุบเขาอะ บรรยากาศก็สวยงามมากนะฮะ สวยงามจริงๆ ข้างล่างเป็นหุบเหวนะ หุบเหวที่เป็นลำธารที่เสียงน้ำไหล ได้ยินไหมฮะ เสียงน้ำไหลนะครับ นี่เป็นหมู่บ้าน เราเดินเข้าไปเที่ยวในหมู่บ้านเขากันนะครับ ดูครับบรรยากาศของหมู่บ้านหินลาดใน เขาสวยงามมากนะ มีต้นไม้ใหญ่อยู่ในหุบเขาซอกเขา Amazing จริงๆ ที่นี่ มาละครับ หมู่บ้านอยู่ตรงหน้าเราเนี่ยฮะ หมู่บ้าน อันนี้ผมเดินเท้าเข้ามานะ มาดูสถานการณ์ในหมู่บ้านเป็นยังไงบ้าง อันนี้เป็นหมู่บ้านพื้นที่เขตวัฒนธรรมพิเศษ ปกาเกอะญอ นี่ครับ หมู่บ้านเนี่ยที่เขาอาศัยอยู่ตามลำห้วยฮะ ข้างล่าง อาจจะเห็นนะหลังคา บ้านเขาปลูกกันอยู่สวยงามมาก นี่ลำเลียงมาแล้วครับ ชาวบ้านลำเลียงข้าวสารอาหารแห้งนะ เข้ามา หลังจากที่ทางเส้นนี้ถูกตัดขาดด้วยดิน และต้นไม้ถล่มทับทางมาอยู่ 3-4 วันนะครับ ซึ่งถูกจะตัดขาด ไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือน้ำดื่มหรือเสบียงอะไรใน 3-4 วัน แต่ธารน้ำใจของท่านแล้วก็ ณ บัดนี้ก็มาถึงแล้วครับ โอ้โห ในหมู่บ้านอะ เดี๋ยวเราเข้าไปสำรวจในหมู่บ้านกัน เนี่ย บ้านที่นี่น่าอยู่มากๆ อ๋อ นี่เรามาแล้วครับ มานี่ฮะ บรรยากาศนี่ โอ้โห มาแล้วครับเรามาถึงหมู่บ้านแล้ว ตรงนี้เป็นจุดที่พักของนะของที่ท่านบริจาคมานะมาลำเลียงไว้ที่นี่เป็นซุ้ม นะครับชาวบ้านกันนั้นมา วันนะ23 3 วันเลยเหรอ อ๋อโอ้ลำบากลำบากแล้ว เออก็ดีกันทีนี้ชาวบ้านก็ พอมีอาหารแล้วเนาะเอามีของกิน <laughs> แล้วก็ทำโรงครัวกันตรงไหนล่ะ อ๋อตรงนี้อ๋อโอเคโอเคเลยเอาละ อาหารแห้งของท่านก็บริจาคมาถึงกับชาวบ้านแล้วนะครับ นะฐานน้ำใจของท่านมาถึงแล้วตรงนี้ก็เป็นโรงครัวจุดหนึ่งของในหมู่บ้านนะครับมาทยอยมาเรื่อยๆนะครับแบกกันมาเอา ฐานน้ำใจของท่าน ไปครับเราลงไปดูข้างล่างกัน นะฮะ จุดที่ เราเห็นในภาพ ว่าน้ำบ่าหลากมานะเส้นตรงนี้จุดนี้ครับจุดนี้ รถลาไหลกันนั่นนี่ครับมาเรามาถึงแล้วตรงนี้จุดนี้ นี่ครับมาถึงแล้วฮะจุดนี้ นี่เข้ามา ทางนี้เป็นเส้นทางถนนแล้วฮะไม่ แต่ไม่ทราบว่าเป็นลำธารอยู่หรือเปล่า แต่ยังมีกระแสน้ำไหล เป็นลำธารมาเรื่อยๆนะฮะอาคารหลังนี้ ยังมีอยู่น้ำยังแรง กัดเซาะถนน นะครับ บ้านหลังนี้โอ้เละเลยฮะบ้านหลังนี้เละเลย โอ้โหที่ทำการผู้ใหญ่บ้าน เละเหมือนกันนะครับ โอ้น้ำกระแสน้ำแรง ไหลไปตามห้วยข้างล่างนู่นเราไปดูกันฮะโอ้โห น้ำยังแรงอยู่นะฮะแต่ฝนตกมานี่ก็มีสิทธิ์ที่ น้ำก็จะ เล่นงานอีกนะ โอ้โหหมดเลยครับเนี่ยหนังสือหนังหา โอ้ยข้างใน มีแต่ขี้เลนเละเทะหมดเลย อ๋อ นี่มีพระสงฆ์องค์เจ้ามาช่วยบูรณะ นะครับ มาทำอะไรสายไฟ ช่วยสายไฟชาวบ้าน พระนี่รู้สึกว่าจะมาช่วยที่นี่หลายวันแล้วนะครับมาช่วยชาวบ้าน เส้นทางโอ้โหตรงนี้หนักนะครับเนี่ย ซาก ของพวกตรงมองตอไม้กิ่งไม้อะไรเข้ามาสะสม ชาวบ้านกัน โอ้กองกันเลย โอ้นี่ ปกติน้องหมีน้องหมี จมขี้โคลนอยู่นี่น้องหมี ไปครับบ้านหลังนี้เละเทะเลยมีแต่ขี้โคลน น้ำก็ยังหลากอยู่ ถ้าฝนตกมาอีกทางนี้ก็น่าเป็นห่วงอยู่ ชาวบ้านก็อาศัยปลูกบ้านอยู่ตามห้วยริมทางนะ น้ำยังหลากอยู่นะยังหลากอยู่ ตรงนี้เป็นลำธารหลักของ ทางน้ำเลยนะซอกเขาด้านนี้ก็เป็น เขาด้านนี้ก็เป็นเขานะฮะชาวบ้านเขาจะปลูก บ้านเรือนกันอยู่ที่ซอกเขา เพราะฉะนั้น นี่มอเตอร์ไซค์ครับ ยังจมโคลนอยู่เลย ต้องใช้เวลา น้ำก็ยังกัดเซาะอยู่ นะ ถนนเส้นนี้ถูกตัดขาดไปแล้ว ชาวบ้าน อันนั้นแปลงหยางสะพานกะ อันนั้นแปลงหยางสะพานแปลงขัวกะ อ๋อแปลงขัวกะ โอ้ ชาวบ้านมาแล้วเราจะทำสะพานข้ามไปบ้านฝั่งนู้น นะครับก็ อันนี้เป็นแปลงขัวกะ
เออแกขัว
แปลงขัวข้ามไปเนาะ
เออขัวข้ามแล้วก็ว่า มันเขาพัชรุเสียไปหน่อยหนึ่งว่าจะสร้างใหม่
อ๋อจะสร้างใหม่
ทีนี้ พายุเข้าเลย
อ๋อตรงนี้เดิมเป็นขัวอยู่แล้ว
ก็ก่อนหน้านี้เป็นขัวอยู่แล้ว
อ๋อ เป็นขัวแล้วก็มังกรพัดโอ้แล้วนี่ยะจะใดอะแปลงขัวเนี่ยเอาไม้กะ
เอออันนี้ อันนี้นี่อย่าวิ่งข้ามเอาเฉยๆ
อ๋อ
เราไม่โคเข้ามาถมที่เก่าก่อน
เอา อ๋อแมคโครเข้ามา
ถมที่เก่าเสร็จแล้วก็ ถ้าอยากถมดีที่ข้างบนนะหินเลยเป็นลุ่มลัง
อ๋อเหรอ
ลายแล้วให้เหยียบแน่น
อ๋อเดิมทีตรงนี้เป็นลำธารอยู่เหรอ
ตัวราคาอยู่กับป่านู่น
อ๋อเอาลำธารอยู่ทางนู้น
เออผู้นุ่น
ตรงนี้เป็นถนน
ใช่
อ๋อทีนี้ลำธารไม่ไปแล้วมาถนนดีกว่าสะดวกกว่าเนาะอ๋อมัน
เออใช่ มันไปจุดที่
อ๋อมันเป็นไฮเวย์
ห้องประชุมอ่ะ
อ๋อ
อาคารที่โรงเรียนเนี่ยลงมาก็เลยปีนเทศลำธารก็เลย
เออเหรอ อ๋อ
เปลี่ยนเป็นถนน
อ๋อไอ้นู่นเป็นตรงนู้นเป็นลำธาร
เออใช่แล้วจะออกจากหาท่อนะพอดีอ่ะ
ล่องลำธารตรงนู้น แล้วก็ออกไปที่ท่อนั้น
ใช่ใช่
ตรงนี้ก็เป็นถนน
เออถนน
อันนี้ถนนในหมู่บ้าน
ใช่
อ๋อแต่นี้ น้ำมันแปลงใหม่แล้ว
เออ
มันเอามาใช้เป็น
เออ
ทางของมันเลยยึดเลย
ใส่น้ำมาไปเทศถนนอ่ะเออนี่สาม
เออเอา มี 23หลังคาอ๋อ
เออ บางครอบครัวก็อยู่รวมสองครอบครัวยังมีอยู่
อ๋ออ๋ออ๋อ
คนที่อื่นมาเป็นเขยที่นี่
อ๋อเหรอเออไม่เคย
เออ พอดีมีลูกสองสามแล้วไม่ได้แยกครอบครัวถ้าแยกทั้งหมดก็จะเป็น27
อ๋อ
อืม
อ๋อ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  เออแล้วก็ตอนที่น้ำมาแรงๆเนี่ยข้าวปลาอาหาร ออกไปหากินไม่ได้ใช่ไหม
เออก็ออกไปไม่ได้อะถนนก็ปิดหมดอ่ะ
เอาเหรอเหรอเออ
ก็เลยพืชผักในไร่ก็มีอยู่แต่ว่าไม่กล้าเข้าไป
เออ เหรออ๋ออันตรายเนาะเออเออเออ
เออ ใช่ ต้นไม้เอ่ยภูเขาเอ่ยสไลด์ลงเรื่อยๆอ่ะ
เออแล้วก็อาหารที่เขาเข้ามาช่วยเนี่ยเข้ามาได้กี่วันละ
ได้อยู่2 วันละ
2 วันละ
เมื่อวานกับวันนี้
อ๋อแล้วก็ ออกจากหมู่บ้านไปไม่ได้ นี่กี่วันละที่ไม่มีอาหารนะ
โอ้3 วันละ
3 วันนะไม่มีโอ้ตอนนี้ได้กินแล้ว
ใช่ 3 วันวันนี้ พรุ่งนี้ก็คิดว่าจะออกได้แล้วเพราะว่าแม่โคคิดออกแล้ว
อ๋อแล้วครับท่านทานน้ำใจของท่านที่ส่งมานะชาวบ้านก็ตอนนี้ได้ซับน้ำตาชาวบ้านแล้วนะได้กินอิ่มหนำสำราญแล้วได้อดข้าวอดปลากันมา
ใช่ อ๋อ
หลายวันละ 2-3
แล้วอาจารย์มาจากไหนนี่
เออเชียงรายนี่แหละบ้านโป่งทีวี
อ๋อ
บ้านโป่งบ้านโป่ง
บ้านโป่งเชียงราย
เชียงรายเราเนี่ยบ้านโป่งเนี่ยหมู่5ผมอยู่บ้านโป่งหมู่5
หมู่ห้าบ้านโป่งเทวีนี่
บ้านโป่งทีวี
ว่าละ อ๋อ
อยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนบ้านโป่งทีวีแหละ
อ๋อ
มาเป็นเขยที่นี่
อ๋อได้แบบนี้อ่ะ
<coughs> อ๋อ
ป่าแน่น
<coughs> โอ้ป่าเนี่ย
ป่าแน่นแล้วก็ดอยเนี่ยภูเขาสูงเนี่ย ไอ้หน้าดีขาด มันดึงลงมาไม้เนี่ยกว้างนี่5 เมตรยาว30 เมตรเนี่ยมันไม้ไปแล้วเกือบ100 ต้นอ่ะ
โอ้โห
มันมีกี่จุดอ่ะทั้งหมดทั้งมวลเกิดว่าไม่ต่ำกว่า15 จุด
อืม
ก็เลยสองสายน้ำเนี่ยลงมา <coughs> ชนกันอย่างนี้เนาะ
อ๋อ
ก็เลยมารวมกันอย่างนี้
อ๋อมารวมตรงนี้ก็เลยตรงนี้ก็หนักเลย
โอ้ใช่ โอ้หนักเลย
อ๋อแต่ว่าดีบ้านทางนู้นก็ยังไม่เสียหายมากนะ
เออเพราะว่าน้ำกระจายมุมนี้มั่งมุมนี้มั่งก็เลยเอาได้อยู่
อ๋อ อ๋อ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 
อาคารหลังนี้เพื่อได้สร้างเศษเดียว
อ๋อได้อยู่ เหรออันนั้นอาคารนั้นใช้เป็นอะไรหอประชุม
เออห้องสมุด
อ๋อห้องสมุดหมู่บ้าน
เออห้องประชุมนู่น
อ๋อห้องประชุมโน่นห้องสมุดหมู่บ้าน
ห้องสมุด
เดี๋ยวผมขอตัวก่อน
ครับ
เพราะว่าตอนนี้มันชักเริ่มจะค่ำแล้ว
เออแน่เนาะ
เดี๋ยวต้องเดินไปอีกไกล
<laughs> ใช่ใช่
<laughs> เดินไปปากทางครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ใช่ ใช้เวลาเลย ครับครับสวัสดีสวัสดีครับสวัสดี
เดี๋ยวกลับก่อนเนี่ย ครับเราดูบรรยากาศ ของน้ำ ที่หลากมา ทำลาย ข้าวของ เสียหาย ทั้งที่คนขี้เลน โอ้เดินมาโอ้ยขี้เลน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  ขี้เลนขี้เลนโอ้ โอ้ ครับบรรยากาศ ตอนนี้ ก็เริ่มเย็นมากแล้วจะเดินทางกลับแล้วครับเนี่ย เดินขึ้นบนดอยนู่นบนเขานู่นนะครับเห็นไหมโอ้ จบแค่นี้ก่อนนะครับ